สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ นัดนี้พาคุณผู้ชมมาที่สนามอาร์เซนอลโอ้โหเจ้าบ้านครับ เปิดถิ่นเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนทีมเรอัลมาดริดครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงตรงนี้ผ่านตัวเกม EAFC 25 และทาง Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกรับหน้าที่ฝึกภาคบรรยายก่อนเกมการแข่งขันจริงครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มาแล้วครับคุณผู้ชมในส่วนของศึกฟุตบอลถ้วย Big Ears หรือ UEFA Champions League เดินทางมาถึงนัดแรกนะครับ ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเล่นที่ Emirates Stadium บ้านของอาร์เซนอลก่อนครับคุณผู้ชมเป็นแฟนคลับทีมใดกันบ้างครับ คอมเมนต์มาแสดงตัวกันได้เลยครับ ในส่วนการแข่งขันจริงในนัดนี้แข่งขันในวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2568 นะครับ ตัวนี้แข่งขันเวลา 02:00 น.คุณผู้ชม ระบบอาร์เซนอลครับระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นรายาแนวรับคิริออซาลิบาไวเลวิสเกลลี่แดนกลางมีปาเตไรส์นะครับโอเดกาส่วนแดนหน้ามีทอสซาซาก้าและมาติเนลลี่คุณผู้ชมครับ ลูกทีมของทาง มิเกลอาร์เตต้านะครับกับการลุ้นในการคว้าแชมป์ฟุตบอล ถ้วยอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับมากันพร้อมเพียงอัตราศึกครับส่วนทางเรอัลมาดริดครับวันนี้ก็ยังมีเผชิญปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บตรงนี้ด้วยนะครับเอาเดี๋ยวดูครับว่า line up ตัวนี้มีใครกันบ้างครับ เอา ระบบตัวนี้ทาง เรอัลมาดริดครับ ลูกทีมของคาร์โล อันเชลอตติครับ มาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นกอนซาเลสครับแนวรับรูดิเกอร์อาราบาบาสเกตกาเซียครับแดนกลางมีบูดิกบาเบเด้นะครับส่วนแดนหน้ามีเอ็มบัปเป้โรดิโก้และครับวินิซิอุสจูเนียร์ครับและยังมีจอมทัพอย่างทางจูดเบลลิงแฮมที่ วันนี้ผมท้าดวลกับมาร์ตินโอเดกาดเตรียมสนุกเตรียมมันครับคุณผู้ชมครับ กำลังใจสุดสำคัญคุณผู้ชมเพียงแค่คุณผู้ชมครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดความสนุกความมันที่นี่ครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกตัวนี้เกมเริ่มเลยคุณผู้ชมครับ ระเบิดความมันนี้ที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับอาร์เซนอลเขี่ยบอลก่อนครับมานิ้วสีแดงสลับกับสีขาวครับบุกจากซ้ายมาขวาตรงนี้เอาก่อนเลยครับโอ้โหดูครับขอท้าดวล ว่าผู้รักษาประตูอย่างทางกอนซาเลสนะครับ โอ้จากปัญหาที่ทางเรอัลมาดริดเนี่ยเผชิญอยู่โอ้หลักๆก็ติโบกุตัวคุณผู้ชมครับยังมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับ เอาอาร์เซนอลลองก่อนครับเราเล่นในบ้านตัวเองไม่ต้องกลัวเลยครับดิคันไร ผ่านบอลมา เบนไว้มีซัดตรงนี้โอ้โหแล้วคิวิออขอลองกดติดบล็อกทางอาราบาครับโอ้โหดูครับ เปิดเกมมาตรงนี้ โอ้ได้ลุ้นเลยครับดูครับยาคูพิออลองซัดตรงนี้แม่ไปติดบล็อกของแนวรับโอ้โหของทาง เรอัลมาดริดครับ ปาดเหงื่อเลยครับรูดิเกอร์ อาร์เซนอล ลุ้นจังหวะลูกเตะ มุมครับบอลโยนเข้ามามีโขกตัวนี้โอ้โหซาลิบา ได้ขึ้นโขกครับแต่บอลไม่ตรงกรอบ โอ้ส่วนตรงนี้คาร์โล อันเชลอตติ โอ้เจองานหนักตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ แต่ยัง 0-0 ครับคุณผู้ชมครับ รูดิเกอร์ ให้มาบาเบเด้ครับเคาะซ้ายตัวนี้แม่นครับฟานกาเซีย บาเบเด้ เอาละครับจังหวะที่ลุยมาตรงนี้ลองตักปั่นมาแล้วเอาวินิซิอุสให้มาเอาเอ็มบัปเป้พลิกไหลมาตรงนี้โอ้โหไม่ส่องเองครับเอ็มบัปเป้ แล้วกลายเป็นอาร์เซนอลตั้งบอลสวนทอซาปั๊มบอลชนะครับมาติเนลลี่ตอกส้นกลับมาดิคันไรส์เอาแล้วเหมือนจะย้อนหลังแต่เลวิสเกลลี่ยังช่วยไว้ได้อยู่ครับ โอ้โหดู โทมัสปาเต้ ดึงจังหวะโรเพื่อนแล้วให้มาที่ทางซาก้าครับ อาราบาเล่นกับรูดิเกอร์ โอ้โหอาร์เซนอล โอ้เน้นเกมรุกตั้งแต่แดนบนเลยครับ จังหวะย้อนบอลมาตัวนี้ครับรูดิเกอร์ ถึงเบลเบเด้ขอลองบ้างครับโอ้โหแต่ตรงนี้ ไปซัด บอลเหินๆตรงนี้ครับเนี่ยครับกดซ้าย จังหวะวางเท้าตัวนี้ดูครับ ระยะเช็คแล้วข้ามคานแน่นอนครับ ผลงาน5นัดล่าสุดนะครับโอ้ทาง อาร์เซนอลครับคุณผู้ชมครับทางเจ้าบ้านนี่ผลงาน5นัดนี้ก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับแบ่งเป็นเสมอ3แล้วก็ชนะ2ครับนัดล่าสุดก็เพิ่งสะดุดเสมอกับทางเอเวอร์ตันมา1-1ครับ โดยทางทอสซาเป็นคนซัดประตูนำครับสุดท้ายเป็นทางอินไดนะครับ ซัดจุดโทษแบ่งแต้มกันไปครับ เอาตรงนี้ลุยกันต่อครับโทมัสปาเตย้อนมาที่ฟิออ เลวิสเกลลี่โอ้จังหวะฝากมาตรงนี้ทอสซามาแล้วครับซ้ายที่ขึ้นมาของมาติเนลลี่ ทอสซาคืน มาติเนลลี่ ย้อนกลับมาตั้งใหม่ที่ดิคันไรส์ อ้าวแต่จูบลิงแฮมครับนี่เพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษ เอาบอลมา โรดิโก้ให้มาเอ็มบัปเป้เหมือนบอลจะยาวแต่แก้ไขนี่สวยครับเอาเลยครับโรดิโก้ให้มาเบาเบเด้ผู้ตัดสินมียกธงแล้วครับ โอ้เป็นจังหวะล้ำหน้าเหรอครับโอ้แต่จังหวะที่ดึงจังหวะโอ้โหหนีคิวโอได้ทำได้ดีครับแต่ตรงนี้ไม่ผ่านลายล้ำหน้าครับ โอ้โห ในส่วนของเรอัลมาดริดบ้างครับผู้ชมครับ5นัดล่าสุดของพวกเขาสะดุดแพ้เพียง1นัดนะครับ แล้วก็มีเสมอ1แล้วก็ชนะ3นะครับแต่โดยในนัดล่าสุดนี้มาดริดนี่ก็พ่ายในบ้านของตัวเองเลยครับพ่ายไป1-2ต่อทางบาเลนเซียคุณผู้ชมครับนัดนั้นมีวินิซิอุสจูเนียร์ซัดประตูเข้าไปนะครับแต่ มาโดน แซงชนะในช่วง 90+5 นะครับโอ้โหทดเวลาบาดเจ็บทำแสบเลยครับสำหรับบาเลนเซียครับ เอายังไงก็ให้กำลังใจทั้ง2ทีมนะครับทั้งอาร์เซนอลและทางเรอัลมาดริดครับมาลุ้นจังหวะซ้ายตรงนี้ซ้ายของวินิซิอุสเข้ามาในกรอบแล้วดีดตรงนี้โอ้โหดูครับเหมือนจังหวะสุดท้าย ว่าตัดสินใจว่าจะซัดหรือจะยังไงครับโอ้แต่ออกมาเป็นดีดขวาครับ โอ้มาดริดโอ้พลาดโอกาสขึ้นนำไปก่อนครับ โอ้มีจังหวะให้ได้ลุ้นกันตลอดครับมาร์ติเนลลี่มงสกัดมาโรดิเกอร์ดักได้ฝากซ้ายมา โรดิโก้ย้อนมาเบาเบเด้ซัดโอ้โหแต่เบนไว้ยังช่วยบล็อกไว้ได้อยู่ครับ ดูมาดริดเริ่มมาต่อเนื่องครับแต่เบนไว้มาช่วยบล็อกได้ทัน ดูปาเต้ครับ <laughs> มียิ้มพิมพ์ใจครับ ยกนิ้วโป้งให้เพื่อนหน่อยครับช่วยไว้ได้ครับ โอ้แต่ มาดริดยังคงมุ่งมั่นโอ้จากจังหวะที่ เล่นลูกคอร์เนอร์ตรงนี้ครับหยอดเข้ามาโทมัสปาเต้บ้างครับสกัดทิ้ง อ้าวแล้วผู้ตัดสินมีเป่าอ้าวยังไงครับนะ เอาแล้วพุ่งไปที่เขตโทษครับกล้องจับมาที่บูกาโยซาก้าครับ โอ้เกิดอะไรครับจังหวะที่ขึ้นมาแล้วโอ้เหมือนไปอัดใส่ทางรูดิเกอร์ครับ โอ้แต่ผู้ตัดสินชี้ครับเป็นจุดโทษแล้วครับ โอ้แล้วเป็นวินิซิอุสจูเนียร์นะครับกับนัดล่าสุด โอ้เพิ่งซัดจุดโทษแต่ไม่เข้าครับแต่ตรงนี้มีชิปมาแก้ตัวได้แล้วครับโอ้โห ดูครับ เมื่อนัดที่ผ่านมาอาร์เซนอลก็เพิ่งเสียจุดโทษไปนะครับ โอ้แล้วตรงนี้วินิซิอุสจูเนียร์ครับดูครับมา โอ้โหดูครับ ขอลองชิปตักตรงนี้ หนีรายาได้อีกแล้วครับโอ้โห 1-0 ครับ เรอัลมาดริดขึ้นนำครับโอ้แล้วชิปแบบนี้มั่นใจเลยครับโอ้โห หลอกหน้าเท้าแล้วรายาพุ่งไปอีกทางก็ไม่เหลือครับแล้วดูสเต็ปของวินิซิอุสครับ 1-0 ที่เรอัลมาดริดขึ้นนำทางอาร์เซนอลไปก่อนแล้วครับ เอาเลยครับหลังจากนี้มีเดือดมีมันครับคุณผู้ชมครับ เลวิสเกลลี่ หุบเข้ามาข้างในครับ โอ้อาร์เซนอลบุกอยู่พักใหญ่นะครับแต่โอ้กลายเป็นเรอัลมาดริด หาจังหวะจากจุดโทษขึ้นนำไปก่อนเลยครับ 1-0 ครับตรงนี้27 นาทีผ่าน ในส่วนปัญหาของผู้เล่นบาดเจ็บนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยที่ เผชิญอยู่ก็มีทางดานิเอลเซบายอสนะครับมาช่วงปลายเมษายนนะครับส่วนดานิเอลคาบาฮาวตอนนี้ที่เจ็บเข่าไปเนี่ยกลับเข้าสู่การฝึกซ้อมเลยครับยังมีฟอร์ลันแมนดี้นะครับเจ็บบริเวณต้นขาที่พวกคูตัวนะครับเอเดอร์มิลิเตานะครับก็ปิดซีซั่นไปเลยแต่คนที่โดนแบนจากสะสมใบเหลืองครบ5นัดก็จะมี โอเลเลียนชัวเมนี่นะครับโอ้ปัญหาก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันครับทางฝั่งของ ผู้เล่นของ เรอัลมาดริดครับ ส่วนทางอาร์เซนอลคุณผู้ชมครับก็ยังมีริคาโดคาเลฟิโอรี่คุณผู้ชมครับเจ็บเข่านะครับก็น่าจะมาช่วงปลายเมษานะครับแล้วยังมีกาเบรียลเคซูสนะครับกาเบรียลมากันเยสด้วยครับแนวรับคนสำคัญเลยครับไคฮาแวตครับปิดเทอมไปแล้วใกล้เคียงกับทางทาเคฮิโร่โทมิยาสุคุณผู้ชม เอาแต่ตรงนี้ จะว่าไปยังมีราฮิมเซอร์ลิงด้วยนะครับสะสมใบเหลืองครบ5ใบนะครับ โอ้โหตรงนี้ให้กำลังใจนักเตะหายเจ็บกลับมาเร็วๆทั้ง2ทีมครับแต่ตรงนี้ดูครับโอ้มาดริดต้องการประตูที่2แล้วครับ โอ้ดันเกมรุก โอ้มาบี้แนวรับของอาร์เซนอลครับแต่ตรงนี้จ่ายไปติดครับแล้วดูครับเอ็มบัปเป้พุ่งทะยานเข้ามาเลยแล้วเท้าสู่เท้าตรงนี้ไม่กลัวเลยครับอาร์เซนอล โอ้โหเกม บีบแลกกันแบบนี้ โอ้อย่าพลาดแล้วกันครับโอ้ถ้าพลาดแบบนี้มีถึงประตูครับเนี่ยครับไปโฉกมาแล้วครับโฉกของมาร์ติเนลลี่ ย้อนกลับคืนมาที่เลนโดทอสซามาแล้วครับกลับเข้าสู่เกมทันทีครับ โอ้พูดไปหยกๆครับว่าอย่าพลาดครับโอ้โหพอพลาดตรงนี้อาร์เซนอล โอ้ช่วงชิงโอกาสตรงนี้กลับเข้าสู่เกมครับเจ้าบ้านตรงนี้ครับ โอ้จังหวะย้อนของมาร์ติเนลลี่ทำได้ดีแล้วซ้ายที่โอ้โหส่งบอลเข้า ก้นตาข่ายตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้ทอสซาซัดประตูวางเท้าแล้วกดบอลพุ่งดีเหลือเกินครับ1เท่าเลยครับโอ้โหซูมมานั่งสำรองสะใจเลยครับเมริโนซินเชงโกเวนวาเนรี่ เอาเลยครับกลับเข้าสู่เกมแล้วครับ มันต้องอย่างนี้ครับบิ๊กแมตช์ครับ โอ้คุณผู้ชม Subscribe ช่องของเราเลยนะครับ เดือดๆมันๆแบบนี้ เข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกครับตรงนี้คุณผู้ชม ยัง 1-1 ครับที่เอมิเรตส์สเตเดียม โอเดการ์ดอ้าวตักหยอดตัวนี้มาสวยเกี่ยวได้โดยซาก้าตวัดโอ้โหยิงหลุดออกนอกกรอบเลยครับ โอ้โหโอกาสทองของอาร์เซนอลดูครับแฟนๆ โอ้แทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยครับ ดูครับ โอ้ส่วนข้างหลังครับโอ้แฟนมาดริด โอ้เป่าปากเหมือนกันครับโอ้โห ยังแค่1 เท่าครับโอ้แต่จังหวะเข้าทำโอ้นัดนี้ถือว่าทำกันได้สนุกเลยครับ เบลลิงแฮมให้มาที่ทางโรดิโก้พลิกได้ ฝากมาที่จูดเบลลิงแฮมเอาแล้วครับแตะหลบหนึ่ง โรดิโก้ปั่นโค้งเข้ามาจังหวะมีมงเอาแล้วโยดเข้ามาโอ้โหเป็นเซฟเอาละส่วนอีกทีหนึ่งโอ้โหดูครับโอ้โห มาสองจังหวะเกือบได้ครับเรอัลมาดริด โอ้โหดู บอลแลกกันแบบนี้แล้วมาตรงนี้จิ้มถึงเอ็มบัปเป้โอ้โหถากไปถากมา ถากไปถากมาครับ โอ้มาดริดยังแซงไม่ได้ครับโอ้แต่เกมนี้มันระดับ5ดาวโอ้โหนี่มือระยะแล้วบอลมันโอ้เอี้ยวเลี้ยวหนีออกนอกกรอบไปเลยครับ อย่าลืม Subscribe นะคุณผู้ชมครับแอดมินโอ้ตั้งใจทุกวินาทีครับ ส่งมอบความสุขผ่านโลกการจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงนะครับคุณผู้ชมครับ1 เท่าคุณผู้ชม โอ้โหแล้วทดเวลากำลังจะครบครับ ตักมาตัวนี้ผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งแรกไปก่อนครับคุณผู้ชมครับโอ้ยมาดริดสเตเดียมเดือดเหลือเกินครับ เอาเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังครับตรงนี้ กับผลงานของวินิซิอุสจูเนียร์ครับ โอกาส 3 ครั้งในการส่งประตูเปลี่ยนเป็น 1 ประตูครับแต่ตรงนี้อาร์เซนอล1เรอัลมาดริด1เดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งเวลาหลังครับ มาครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเพื่อความบันเทิงครับครึ่งเวลาหลังเริ่มแล้วครับ1 เท่าของอาร์เซนอลครับไล่ตามตีเสมอเดือดๆกับเรอัลมาดริดครับ1-1ครับเดี๋ยวดูครับครึ่งหลังใครจะคว้าชัยในนัดแรกในรอบ8ทีมสุดท้ายครับมาสนุกไปด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ โอเดการ์ดย้อนมาที่โทมัสปาเต้ ไรส์ โอ้ดูครับยังแก้ไขได้อาร์เซนอล ทอสามองหาเพื่อนแล้วครับโอเดการ์ด ซ้ายมีเติมมาถึงทางมาติเนลลี่ครับ พาสเกตไม่ยอมง่ายๆไหมครับประคองตัวนี้ ฝากเพื่อนดีกว่า เอาที่กันร้ายย้ำมาที่มาติเนลลี่ย้อนใหม่ มาร์ตินโอเดการ์ด ตอกคืนหลังมาครับไรแปะมาโทมัสปาเตลุยเองครับแม่ซัดไปยังติดมูดิชแล้วอัดอีกทีตรงนี้โอ้โหเต็มคานบอลแล้วตรงนี้ต้องชกแล้วบอลอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงนี้ครับโอ้โหคอนซาเลสมีปวดเหมือนกันครับแนวรับเรอัลมาดริด โอ้โหนัดนี้คุณภาพแล้วโดนโฉกเอาแล้วครับอ้าวไปเสียบอลกลางทางวินิซิอุสดูครับจะฉกฉวยโอกาสได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับหยอดโยนเข้ามาโอ้แต่ตรงนี้เบนไว้มาไล่กดดันได้ทันครับทำให้จังหวะของวินิซิอุสต้องรีบโยนครับแม่สุดท้ายเข้ามือทางดาวิดรายาครับ โอ้โหสนุกคุณผู้ชมครับ โทมัสปาเต้เอาขนลุกเฉยเลยครับ <laughs> ว่าเอาขวาที่ขึ้นมาของซาก้าครับ ตะลุยเข้ามา โยนใหม่ เบนไว้คืนครับซาก้ามีพื้นที่แล้วครับขอลองหยอดแล้วปั่นมาแม่นแม่นที่มาร์ติเนลลี่ ยังหาช่องจะส่งอยู่ครับ ทอซาคืนมาร์ติเนลลี่เอามีหลุดซัดตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โหแซงเลยครับแซงจนได้ครับอาร์เซนอล ประตูที่2มาได้พอดีพอดีแล้วดูครับซุมมานั่งสำรองครับโอ้โหทิมเบอร์แม่ขย่งดีใจแล้วตรงนี้ครับแฟนบอลเจ้าบ้าน ได้ลุ้นแล้วครับนัดแรกครับโอ้โห ดูจังหวะเคาะกันอยู่พักใหญ่ครับม้วนมาตรงนี้หาช่องจังหวะได้กดเลยครับ ไปหลุดตัวประกบนิดเดียวครับแล้วไปปล่อยให้ มาร์ตี้ครับมาร์ติเนลลี่กดแล้วดูครับอาร์เตต้า ช่วงเวลาที่ต้องการกำลังใจเหลือเกินครับ โอ้โห เอาเขาแล้วครับคุณผู้ชมครับ 2-1 เกมพลิกมาเป็นอาร์เซนอลกุมความได้เปรียบแล้วครับ กับช่วงเวลาที่เหลือครึ่งชั่วโมงก่อนทดเวลาบาดเจ็บโดยประมาณครับ ยังมีโอกาสสำหรับทั้งสองฝ่ายครับ เรียนคุณผู้ชมนะครับกติกาใน รอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยทั้งนัดเหย้าและนัดเยือนของทั้ง2ทีมนะครับ ยกเลิกกฎอเวโกไปแล้วนะครับดังนั้น นับกันที่จำนวนประตูเลยคุณผู้ชมโอ้โหมี2แมตช์นะครับ2แมตช์อย่าลืมครับแมตช์แรกเอาตรงนี้ก่อนครับบ้านอาร์เซนอลนี่ครับจังหวะจะตะลุยเข้าไปแต่ฟานกาเซียครับ อ้าวแล้วตรงนี้มีขยับเปลี่ยนตัวครับ อ้าวแล้ว อาร์เตต้าครับใช้คาราฟิโอลี่นะครับ ในการแข่งขันจริงนี่ยังเจ็บนะครับแต่ตัวเกมนี่เปลี่ยนตัวลงมาก็เข้าใจตรงกันนะครับ <laughs> เอาแอดมินก็ภาคบรรยายให้ มีความสนุกความมันครับลุยกันต่อครับตัวเกมก็เดินกันต่อไปตรงนี้ซาก้า จะ โยนเข้ามาในกรอบมีลุ้นเหมือนกัน ลูกตั้งเตะมุมครับ มา โอ้แล้วดูแฟนบอลที่ Emirates Stadium ครับ มีได้ ลุ้นครับบอลมีหยอดเข้ามาตัวนี้สกัดทิ้งออกไป จังหวะโมงสวนก็เป็นไว้ให้มาคาราเฟลลี่ตักแม่นมาเลยครับมาร์ติเนลลี่โขกซ้าย ตรงนี้โอ้โหมีได้ลองเหมือนกันครับโอเดกาด โอ้แต่คอนซาเลส ยังบินไปปัดได้สวยเลยครับ โอ้แล้วต้องขยับเปลี่ยนตัวกันทั้งคู่ครับคามาวิงก้าลงมาแทนฟานกาเซียครับโอ้โหนี่ก็ผู้เล่นสารพัดประโยชน์นะครับกลางรับได้เซนเตอร์ได้แบ็กซ้ายได้เหมือนกันครับ โอ้รับจบเลยครับ เอาส่วนทาง โอ้อาร์เซนอลก็มีเปลี่ยนตัวครับแวบๆเหมือนเป็นทิมเบอร์นะครับแทนยาคุบคิวิโอ เอาแต่มาใหม่ครับโทมัสปาเต้ไหลมาเอาทอสซากดโอ้โหเต็มเสาโอ้โหประตูที่3ยังไม่มาครับมาดริดปั่นป่วนแล้วครับตรงนี้ แล้วดูครับเสียงที่ Emirates Stadium ครับให้กำลังใจทีมรักของตัวเองนะครับ อ้าวแล้วธงสะบัดแล้วก็ซาก้าเสียดายครับดูจังหวะที่ปล่อยบอลครับมากน้อยแค่ไหน น่าจะเหลื่อมโอ้นิดเดียวคุณผู้ชมครับโอ้โห สามนัดล่าสุดของคู่นี้ที่เจอกันนะคุณผู้ชมครับโอ้น่าสนใจที่อาร์เซนอลไม่แพ้เรอัลมาดริดเลยนะครับแบ่งเป็นชนะ มาดริดได้2ครั้งครับแล้วก็เสมอกับเรอัลมาดริด1ครั้งโดยนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็เจอกันในนัดกระชับมิตรครับในปี 2008 นู่นเลยครับอาร์เซนอลสามารถชนะมาดริดได้1-0ครับเอาแต่ตรงนี้มาเจอกันในปี 2024-2025 ตรงนี้ครับ เอาบอลฝากขวาที่ซาก้า
This is a message for Mo Ali.
เจอกับ คามาวิงก้าหน่อยแต่ เนี่ยครับเลือกถ่ายบอลดีกว่าโอเดกาดมี
Mo Ali, please meet Jennifer Bassett at the ticket office.
พื้นที่ครับ โดนประกบ2แล้วบอลชิงตรงนี้มีหลุดเหมือนกัน ทอซาม้วนออกมาก่อนครับมองหาเพื่อน เนี่ยดูทอซาครับ ซาก้าพยายามจะเลาะแต่หาเพื่อนส่งไม่ได้ลองส่งไกลแต่ไปติดบล็อกแล้วครับ ลุยใหม่ครับจูดเบลลิงแฮม แล้วตักตรงนี้พื้นที่ว่างเพียบเลยครับโรโก้เข้ามาในกรอบแล้วครับพลิ้วมาพลิกตรงนี้เอ็มบัปเป้ปั่นโอ้โหดูครับกลับเข้าสู่เกมเลยครับ โอ้ยความมันระดับ5ดาวเลยครับแบบนี้ โอกาสน้อยจริงๆครับสำหรับเรอัลมาดริดในช่วงครึ่งเวลาหลังครับโอ้แต่สวนมาดูครับ ทรงประสิทธิภาพเหลือเกินครับย้อนมาเอ็มบัปเป้โอ้โห ตัวบล็อกประกบ2คนครับสลัดหลุดครับหนีทิมเบอร์และซาลิบาครับเอาไม่อยู่ครับสุดท้ายบอลไปซุกใต้ก้นตาข่ายกลับมาเลยครับโอ้เรอัลมาดริด กลับเข้าสู่เกมแล้วครับ
Goal for Real Madrid, number 9, Kylian Mbappe.
77 นาทีผ่าน โอ้เดือดเหลือเกินครับ โอเรกาดอ้าวไปโดนโฉกกลางสนามมาดริด แต่จะจ่ายไปตรงนี้คลาฟิโอรี่ ให้มาที่ทางมาติเนลลี่ มาดริดตัดบอลได้ จะมาตัดเข้ามาข้างในครับโรดิโก้ย้อนคืนหลังมาครับลูคัสบาสเกต เลโนโทซา ให้มาซาก้ามีโอกาสกดเรียบโอ้โหไม่เลียดแล้วครับ ว่าจังหวะลอยไปปัดกอนซาเลส โอ้ก็ยังช่วยเซฟให้มาดริดไม่ใช่น้อยนะครับ แล้วเวลาก็ เดินไปข้างหน้านะครับ โอ้โหกำลังจะครบ90 นาที บอลมีลุยขึ้นมาฝั่งซ้ายครับอาร์เซนอล ต้องลงไปตั้งรับก่อนตรงนี้เป็นไว้ดักได้ดีครับ แล้วรายา สาดยาวโด่งขึ้นมาเลยครับ เรียนคุณผู้ชมนะครับนัดที่2ของคู่นี้เนี่ยก็จะเจอกันอีกทีวันที่17 เมษายนพุทธศักราช 2568 นะครับเอาแต่ตรงนี้เอ็มบัปเป้กดโอ้โหแซงเลยครับโอ้โหพลิกไปพลิกมาครับ โอ้ยดูครับแล้วเป็นคริยานเอ็มบัปเป้ครับโอ้โหพุ่งโผล่เข้ามากอดทางอันเชลอตติเลยครับ โอ้ท้ายเกมตรงนี้กลายเป็นเรอัลมาดริดพลิกนำอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โหแล้วแฟนบอลของทางทีมเยือน โอ้ได้เฮเลยครับโอ้ดูจังหวะที่เอ็มบัปเป้สลัดหนีซาลิบาได้แล้วกดซ้ายตรงนี้หนีมือรายาเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห ดูครับ โอกาสนัดนี้บุกได้น้อยจริงๆครับโอ้แต่มาแต่ละที เต็มที่เต็มสูบทั้งนั้นเลยครับ โอ้แล้วเป็นคริยานเอ็มบัปเป้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้แล้วเกมมันยังไม่จบนะครับ มันยังไม่จบครับคุณผู้ชมโอ้โหแล้วมีขยับเปลี่ยนตัวครับเมนดี้ มีลงมาในช่วง โอ้ท้ายเกมครับส่วนอาร์เซนอลมีเท่าไรต้องเปิดใส่ให้หมดแล้วครับ โอเดกาด ให้ซ้ายมามาติเนเล่บอลยาวไปอุ้ยติดอาราบา จังหวะชิง 1-2 ครับโทมัสปาเต้ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลุ้นครับว่าต้องทดเวลาเท่าไหร่ครับอาร์เซนอล ของบอลพยายามจะหาช่องเจาะครับ ขวาของซาก้าตวัดย้อนหลังมาใหม่ครับเป็นไว้ ลองตักโด่งมาในกรอบโรดิเกอร์สกัดทิ้งออกไปแล้วดิคันไรท์พักอกได้ถึงโทมัสปาเต้ ดิคันไรท์ โอเดกาดมามาติเนลลี่เอาละครับมีพื้นที่กดอูติดบล็อกโรดิเกอร์แล้วย้อนใหม่ครับ ฟานกอนซาเลสเน้นครองบอลแล้วครับโอ้ทดเวลา3 นาที โอ้แล้วดูมาดริดไม่เร่งครับดูครับ โอ้เท้าสู่เท้าตัวนี้ วีนิซิอุสใช้ความเร็วเฉยเลยครับเปลี่ยน speed หนีทางเบนไวท์โอ้วันนี้เจาะทางฝั่งซ้ายสนุกเลยครับเรอัลมาดริด บอลย้อนมาแล้วขอกดโอ้โหดูครับติดบล็อกซาลิบาแล้วต้องสกัดอีกทีนึงตรงนี้ทดเกินไปแล้วผู้ตัดสิน โอ้เป่าจบเกมเลยครับโอ้เป็นเรอัลมาดริดครับ บุกมาเฉือนเอาชนะทางอาร์เซนอลไป 3-2 ในการจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับคุณผู้ชมครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบแมตช์การจำลองการแข่งขันและการพากย์บรรยายมันๆแบบนี้ครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดความสนุกความมันที่นี่เลยครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกพบกันในโอกาสถัดไปทั้งเฮงทั้งรวยครับคุณผู้ชมครับสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ